ก็อันนี้ก็อยู่ที่มาถึงเรียบร้อยนั่นหนังของเรานะครับ อยู่ที่งานกฐินวัดประชาราษฎร์นิมิตรนะครับสำหรับวันนี้ ก็เป็นการมาช่วยงานวัดประชาราษฎร์นะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะ เอาของลงก่อนนะครับ อาศัยแรงงานนะครับข้ามาคนเดียวบริการเรา ข้ามาคนเดียวนะครับนี่ หนังเราก็อยู่ด้านในนะครับ ฉายให้แม่ครัวดูว่างั้นฉายให้แม่ครัวดูนะครับ ก็เป็นการกางจอหนังนะครับ ตอนนี้ของเรา บ่าย 3 โมงแล้วครับตอนนี้ ก็ทุกคนก็ต่างร่วมไม้ร่วมมือนะครับ งานนี้ก็เป็นงานการกุศลเช่นเคยนะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบนะครับ
เซ็งวะแช่งอีผู้หญิงคนนั้นดีกว่า
อ๋อวันนี้หนูมาขอพรพระจ้ะ
สาธุ ขอให้อีผู้หญิงคนนั้นเจอแต่เรื่องเฮงซวย
ขอให้หนูมีแต่โชคช่วยในท้ายที่สุด
ขอให้มันค้าขายดี
ขอให้มีแต่ลูกค้ามาซื้อดาบมาก
ๆขอให้ขี้กากขึ้นเต็มหลัง
ขอให้มีหนังหน้าสวยสด
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่องธนาออนทูครับขอบคุณมากครับ